เลสหลวงพ่อรวย ลงยาสีแดง รุ่นบูชาครู ล้อมสามหน้า กับดีไซน์ยกซุ้มหัวสิงหน้ากลางแบบหนามาก ด้านในตันไม่กลวง พร้อมล้อมอีกสองหน้าเพื่อประดับความสวยงามแบบเน้นๆ นอกจากล้อมหน้ากลางแล้วตรงมุมทั้งสี่ก็ถูกแผ่นทองยกขึ้นมาเหมือนกันค่ะ กรอบเหล็กของที่ร้านเป็นเอกลักษณ์แบบไร้รอยต่อ ไม่มีรอยผ่าใดๆเลยนะจ๊ะ เก็บให้ทุกจุดพร้อมกับชุบทองคำขาวแล้วต่อด้วยผ้าวิบวับ มั่นใจกับคุณภาพของเปอร์เซ็นต์ทองที่ 90% เต็ม พร้อมกับการันตีใบรับประกันที่จะให้คุณอุ่นใจตัดต่อเพิ่มข้อฟรี ตลอดอายุการใช้งานค่ะ ส่วนงานดีไซน์เน้นไปที่การแกะลายสีทองเข้มสุก สวยงามอล่ามตาเมื่อถึงวันรับงานลูกค้าก็จะปลื้มแบบนี้ละค่ะ สวยจนละสายตาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้เกียรติไว้วางใจมาใช้บริการที่ห้างทองรักศิริคลองหลวง หน้าตลาดสดไอยรา กับทีมงานคุณภาพยืนหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูง ให้บริการครบวงจรด้านวัตถุมงคลตัวจริง แล้วมาเจอกันนะคะ